โอเค อ่ะ ทรงผมก็คือแบบไม่ไหวแล้ว ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่ง อีกแล้วนะครับผม อันนี้คือฟาอันเพิ่งไปตาไพ่ตา อันนี้คือฟาอันเพิ่งไปผ่าตาปลาเสร็จเลยนะครับ ก็คือผ่านมาประมาณ สิบ ชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ยาชาก็คือเริ่มหมดแล้วนะครับ ก็จริงๆคลิปนี้เนี่ยทำขึ้นมาเพื่ออยากจะเป็นการเตือนหรือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่แบบเป็นกำลังเป็นอยู่ดีกว่าเนาะ อยากให้รู้ถึงความอันตรายของมัน ไม่ควรที่จะปล่อยมันไว้นานนะเนาะ อย่างแรกเลยโรคตาปลาคืออะไร จริงๆมันจะมีอยู่สองแบบก็คือมีตาปลากับหูดนะครับ สองชื่อเรียก แต่จริงๆฟานลองถามหมอแล้วหมอบอกว่าเออจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมาก มันก็คล้ายๆกันนะครับ ส่วนมากก็จะเกิดที่มือที่เท้านะครับ บริเวณที่มีการเสียดสีกับอะไรอยู่บ่อยอะไรเงี้ย ก็จะเกิดขึ้นบ่อย สาเหตุที่เกิดนะครับ จะเกิดจากการเสียดสีของผิวหนัง แล้วพอผิวหนังเราเสียดสีเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไร มีความแข็ง มีความนูนออกมา อันนั้นแหละเขาจะเรียกว่าตาปลานะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่สองแบบด้วยกัน นั่นก็คือแบบที่เป็นแบบนิ่มนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นตรงบริเวณแบบบนเท้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้เกิดตรงฝ่าเท้าเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบตาปลาที่ชนิดที่แบบแข็งอ่ะ แบบที่สองก็คือส่วนมากอ่ะมันก็จะเกิดตรงแบบใต้เท้า ตรงฝ่าเท้าอะไรอย่างเงี้ย ที่มันแบบเราไปโดนพื้นโดนนู่นนี่นั่นขูดขีด อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักๆในการเกิดนะครับ คือฟาอันเพิ่งแบบเพิ่งผ่าตัดเลยเนาะ อาจจะแบบพูดอะไรได้ไม่มากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัวเองหายดีอะไรแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะออกมาทำอีกคลิปนึงที่เป็นคลิปแบบเฮ้ย finish เลยว่าเล่าทุกอย่างเลยว่าแบบเฮ้ยตั้งแต่ผ่าจนผ่าแล้วหลังผ่าเป็นยังไงบ้าง เป็นการอัปเดตหลังผ่านะ เท้าความไปเมื่อประมาณ สี่ห้า เดือนก่อนนะ ต้องบอกว่าฝาเนี่ยเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะใส่รองเท้าปกติได้ ก็คือต้องใส่รองเท้าที่เป็นแบบของคุณหมออ่ะ เพราะว่าเท้าฝามันมันไม่ไม่เท่ากันเนาะ ก็เลยต้องต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสั่งทำสั่งตัดรองเท้าพิเศษนะ จริงๆรองเท้าของฝามันจะมีลักษณะเป็นแบบคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรคัชชูปะเออสีดำพื้นมันอะแข็งมากเว้ยทุกคนแข็งแบบแข็งจนเราแบบเวลาเดินก็รู้สึกไม่สบายนะ แต่ว่าก็พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรพยายามฝืนเพราะว่าแบบยังไงมันก็โอเคดีกว่าเดินไม่ได้หรอวะอะไรเงี้ยคิดอย่างนั้นเนาะแล้วอยู่ดีๆทุกคนวันหนึ่งเรารู้สึกเดินเดินอยู่แล้วมันเจ็บเท้าเว้ยแล้วเราก็แบบเอ้าเป็นอะไรวะแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะยังไม่ได้คิดว่ามันเป็นตาปลาคิดว่ามันเป็นแบบเจ็บนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวสองวันก็หายมั้งสองวันก็ยังไม่หายอะสักอาทิตย์นึงแล้วกันผ่านไปอาทิตย์นึงก็ยังไม่หายยังนะปล่อยอีกอ่ะสักเดือนนึงก็ยังไม่หายสองเดือนก็ยังไม่หายจนเพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองเป็นแบบเฮ้ยตาปลาเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วมั้งจนคือเราไปเห็นกระจกไงกระจกมันสะท้อนมาตรงฝ่าเท้าฟานพอดีเฮ้ยมันแบบเป็นอย่างนี้เลยเหรอมันใหญ่เราเราตกใจไงก็เลยเสิร์ชหาข้อมูลอ่ะสรุปเป็นตาปลาแน่ๆโอเคไม่ไม่ได้ละคือทนไม่ได้ละวันก่อนก็เลยเปิดโพลไปใน ไอ จี ว่าแบบเออควรทำยังไงได้บ้างเนาะก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนเลยนะตอบกับสตอรี่ฝาแล้วก็มาให้ข้อมูลว่าแบบเออจริงๆแล้วเนี่ย เอาปกตินะปกติเท่าที่เท่าที่ฟาอันแบบได้ยินมาแล้วเห็นมาก็คือจะมีวิธีการรักษาอยู่กี่แบบอะสามแบบด้วยกันก็คือหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรใช้แผ่นแปะที่เป็นแบบแผ่นแปะแผ่นแปะแบบ ซึ่งฟาอันก็ซื้อมาแล้วแต่ว่าลองใช้แล้วสำหรับฟาอันไม่ได้ผลนะแผ่นแปะที่เป็นของยี่ห้อสกอร์อันนั้นอ่ะเออเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแปะบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดึงออกมันจะหลุดง่ายขึ้นนะครับสองก็คือตัวที่เป็นยานะครับที่เอาไว้ทาเป็นเจลใสๆอันนี้ฟาอันไม่แน่ใจว่ายาอะไรเนาะซึ่งก็ไม่เคยใช้เหมือนกันกับสามก็คือเนี่ยผ่าตัดจี้ออกไปให้หมอทำซึ่งฟาอันก็เลือกอย่างที่สามเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันใหญ่มากๆแล้วเท่าเท่าเหรียญสิบได้มั้งแต่ฟาอันอะไปที่โรงพยาบาลศิโรรสปัตตานีใช่ไหมฟาอันอยู่ปัตตานีไปปุ๊บหมอบอกว่าโห ใหญ่มากอะไรเงี้ยคือ อาจจะต้องมีการให้ให้ให้หมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้มา มาผ่าเองอะไรเงี้ยเราก็เลยอ๋อโอเครอก็ได้ฮะหมอถามว่ารอสองวันไหวไหมเดี๋ยวจะนัดมาผ่าอีกรอบนึงเราก็บอกว่าไม่เป็นไรหมอรอมาสี่ห้าเดือนแล้วรออีกสองวันจะเป็นไรไปพอถึงวันที่ผ่าปุ๊บอ่ะไปผ่าอะไรเสร็จสับเรียบร้อยจริงๆก็ไม่ได้เตรียมใจนะว่าตัวเองจะเดินไม่ได้อะจริงๆคือคิดว่ามันแบบแค่นิดเดียวแล้วก็แบบเออเดินได้อะไรเงี้ย สรุปคือผ่าเสร็จนะครับ อ่ะเล่าเล่าตอนผ่าก่อน ตอนผ่าหมอฉีดยานะครับถามว่าเจ็บไหม มันจะเจ็บแค่ตอนฉีดยามันซืดๆหมอก็ฉีดไปหลายเข็มอยู่นะเออคือจังหวะที่หมอเอามีดมีดเข้าอ่ะหมอบอกว่าคนไข้รู้สึกไหมอ๋อหมอมันมันไม่รู้สึกเลยหมอทำอะไรอ๋อเนี่ยหมอลงมีดเลย <laughs> ในใจคือแบบ ลงมีดหลังจากผ่าเสร็จอะไรเสร็จหมอก็เย็บนะเราก็รู้สึกนะว่าโดนเย็บแต่ว่ามันไม่เจ็บเออก็ไม่อะไรหลังจากนั้นก็โอเค จริงๆต้องขอบคุณรุ่นพี่ด้วยนะครับจริงๆฝานตอนนี้ก็คืออยู่บ้านอยู่หอเลยเนาะเพราะว่าที่บ้านฝานก็คือไม่ได้มาเลยเพราะว่าช่วงนี้ในปัตตานีก็โควิดก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะก็เลยไม่ไม่กล้าให้มาแล้วก็ไม่ได้บอกที่บ้านด้วยคือกลัวว่าเขาจะเป็นห่วงแล้วก็รีบมาอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยบอกละกันค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับในการที่จะผ่าครั้งนี้เนาะฝานก็เสียไปทั้งหมด สี่พันสามร้อย ตอนนี้คือบริษัทประกันเข้าได้นะฮะใครมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับประกันของคนพิการเนี่ยก็ลองบอกกันเข้ามาได้เท่าที่ฟานไปหาข้อมูลอะ ประกันเกี่ยวกับคนพิการนี่คือจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะทำยากหน่อยเพราะว่าเขาก็จะประเมินว่าคนที่พิการก็จะมีความแบบ ความเสี่ยงในการป่วยสูงเพราะว่าถ้าเป็นบริษัทประกันเขาก็อยากได้กำไรอยู่แล้วเนาะเราก็เข้าใจอันนี้ใครพอมีข้อมูลมีความรู้ก็แนะนำมาได้นะครับคือรู้สึกว่าการที่เราหาเงินแล้วแบบไป ไปทุ่มทุนกับโรงพยาบาลไปจ่ายกับโรงพยาบาลมันเป็นอะไรที่ไม่คุ้มเสียมากๆนะครับกลับมาที่เรื่องแผลของเราเนาะต้องล้างแผลนะครับสองวันครั้งตอนที่มาที่ห้องหลังจากกลับโรงพยาบาลแล้วจะบอกว่าฟันเดินไม่ได้เลยขึ้นห้องไม่ได้เลยคือต้องรุ่นพี่อุ้มอ่ะอุ้มขึ้นมาเลยอ่ะแล้วนี่คือยังไม่ได้เดินเลยนะตอนแรกคือลองแบบลองเอาเท้าแตะพื้นแล้วแต่มันรู้สึกว่าแบบมันเสียวๆมันแสบๆกลัวว่าไอ้รอยเย็บของเขามันจะแตกเนาะก็เลยไม่กล้าเดิน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เดินนะฮะจะไปไหนมาไหนบนห้องตอนนี้ก็คือต้อง คลานเอา <laughs> นึกถึงตัวเองตอนเด็กๆเลย เออนั่นแหละทุกคนจะบอกว่ามันอันตรายมากๆสภาพตรงที่มันอยู่ตรงผิวหนังของเราก็จะเป็นประมาณนี้ของฟางเนาะแล้วก็พอมาพอมา พอหมอเผามาก็จะเป็นนี่แบบนี้ คือมันใหญ่มากทุกคนดูดิฟาอันแบบถ่ายหน้าตัวเองตอนกำลังผ่าด้วยนะ <laughs> สีหน้าคือแบบ หมอเขาก็จะมียามาให้นะครับสองตัวพอเราไปผ่าแล้วก็จะมีเป็นยาลดไข้แก้ปวดนะครับที่ต้องกินเป็นประจำเช้าเย็นนะครับแล้วก็มีเป็นพาราที่เป็นแบบถ้าเกิดว่ากินอันนี้แล้วมันยังยังเอาไม่อยู่ยังเจ็บมากๆอยู่อย่างเงี้ยก็เสริมพาราเข้าไปนะครับก็จะช่วยได้เนาะในเรื่องของความเจ็บนั้นฟาอันกล้าพูดได้เลยว่าตอนที่ผ่านะไม่เจ็บแต่หลังจากที่ยาชาหมดเท่านั้นแหละ รู้เรื่องอย่างตอนนี้ก็คือกำลังแบบ แสบๆแป๊บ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 อยู่ไม่อยากทำอะไรเลยตอนนี้แต่ก็คิดว่าแบบเฮ้ยถ้าแหละอย่างน้อยถ้าฟาอันมาอัดคลิปทุกคนก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เนาะ เออนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวค่อยไว้มาอัดคลิปแบบเต็มๆอีกรอบหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นการอัปเดตก่อนว่าตอนนี้ฟาอันกำลังพักฟื้นอยู่แต่ก็จะพยายามแบบ ลงคลิปบ่อยๆทำคอนเทนต์บ่อยๆตามกำลังที่ตัวเองจะทำได้ นะฮะทุกคนใครที่กำลังเป็นไม่ว่าจะเล็กน้อยหรือว่าอะไรเงี้ยแนะนำถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับให้ไปหาหมอดีกว่าเนาะเพราะบางคนก็บอกว่าให้เอายางมะละกอมาใส่อะไรนู่นนี่นั่นฟ้ารู้สึกว่า คืออันนี้คือเราไม่ได้ไปลบหลู่ความความเขาเรียกว่าอะไรนะวิธีของเขานะแต่ว่าฟ้ารู้สึกว่า มัน คือส่วนตัวฝันนะส่วนตัวฝันความคิดเห็นส่วนตัวฝันคิดว่ามัน มันเสี่ยงเกินไปที่เราจะเอาแบบนู่นนี่นั่นมาลองอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าในสารที่แบบยางยางมะละกอยางกล้วยอะไรเงี้ยมันมีสารอะไรหรือเปล่าที่ไปทำให้คันไปทำให้เข้าไปในเลือดเรามันจะติดเชื้อหรือเปล่าอะไรเงี้ยเรากังวลไปหมดเนาะทางที่ดีก็คือใครที่เป็นนะครับถ้าเกิดว่า เบื้องต้นเนาะเบื้องต้นถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามัน ไม่เจ็บยังไม่เจ็บมันเล็กมากเพิ่งเป็นอะไรเงี้ยแนะนำให้ไปร้านยาก่อนก็ได้นะครับไปขอคำแนะนำเขาเขาก็จะให้ยาทามาหรือว่า แผ่นแปะมานะครับแต่ว่านั่นแหละกำชับเลยว่าเป็นปุ๊บรู้ตัวแบบเฮ้ยเอะใจว่านี่ตาปลาหรือว่าหูดหรือเปล่าวะให้รีบทำตัวตัวเองนะครับว่าแบบเออควรที่จะไปร้านยาหรือว่าควรที่จะไปคลินิกหรือว่าควรที่จะไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยไม่อยากให้มันปล่อยไว้นานทุกคนไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนฟาอันนะ ประมาณนี้แหละทุกคนระหว่างนี้ก็อาจจะต้องใช้ชีวิตแบบไม่ได้เดินนะฮะประมาณนี้ทุกคนใครที่เป็นก็ รีบเลยนะฮะอย่าปล่อยไว้นานเดี๋ยวมันจะ ลามแล้วก็ยิ่งโตขึ้นนะครับทุกคนก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถือว่ามาเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลายๆคนที่กำลังแบบเผื่อว่ามันจะเป็นแล้วกันเนาะ โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้ <laughs> ฟาอัลสุดติ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอไปพักก่อน บ๊ายบาย ตาปลาตัวร้าย